พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้พามาเก็บเห็ดนะจ้า ใช้อุปกรณ์ตะกร้าแล้วก็มีดตัดขาเห็ดจ้ะ ไปพี่น้องลุ้นๆ กัน ย่างขึ้นมาก็ได้มาแล้วจ้ะ ดอกสองดอก แต่มันเห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ ดอกบักใหญ่ ยังบ่แม่นเห็ดเผิ้งขาวจ้ะ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกัน ได้บ่ได้ก็ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ไป เบิ่งบรรยากาศป่าเก็บเห็ด ย่างขึ้นมาสักพักแล้วล่ะจ้ะ บรรยากาศข้างกว้าง ป่าเห็ดเกลี้ยงดีดีจ้ะ บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ ถ้าเห็ดออกหลายนี่สิ นั่นอยู่จ้ะ หานั่นอยู่ แต่ว่านี่มันบ่ทันได้มีเห็ด เห็นฝนมันตกสองมื้อสองคืนก็เลยมาย่างเบิ่งจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดออกก็เลยมาเลาะเบิ่งซื่อๆ ดอกจ้ะ ไปพี่น้องย่างนำกัน เบิ่งนะจ้ะ บรรยากาศข้างล่าง ย่างขึ้นมาแต่ข้างล่าง นี่ก็ข้างบนขึ้นไปเรื่อยๆ จ้ะ ป่าเห็ดเฮากว้าง ป่านี่หาทุกปีจ้ะ ไปย่างไปนำกันลุ้นๆ มีบ่มีกะลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง อยากได้เห็ดเผิ้งขาวเด้ แต่ว่าสิมีบ่มี หานำกันเด้อพี่น้อง หานำกัน ลุ้นๆ ไปนำกันนะจ๊ะ ขึ้นมาสูงแล้วตอนนี้ นั่นเห็นอีกแล้วพี่น้องมา ต้องให้พี่น้องเบิ่งแล้วนั่นเห็นบ่ เด้อ เห็ดเผิ้งเลือดอีกแล้วจ้า เห็นบ่จ้า ตัดขาเอาก่อนเด้อจ้า ดอกหนึ่ง ลุ้นๆ ไปเรื่อยๆ จ้ะ ย่างมาสักพักหนึ่งจ้ะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง มา มา มีแต่เห็ดเผิ้งเลือดเด้อจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ตัดขาออกค่ะ ดอกน้อยๆ หอยทากกินมัน ลุ้นนำกัน เห็นบ่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ อันนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วกินบ่ได้จ้ะ พี่น้องลุ้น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  ลุ้นไปนำกันเบิ่งพุ่น ลุ้นแน่ เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดแน่จ้ะ ขึ้นไปข้างบน เปี้ยง เกลี้ยงดีอยู่จ้ะ บ่เป็นตาย้านมา พี่น้อง ย่างมา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อีกสองดอกเด้อจ้ะ นั่นพี่น้อง บ่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ สองดอกบักใหญ่ เห็ดเผิ้งเลือดเฮาจ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ นึกว่าสิบ่มีให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ้ง ตัดขาเอากันนะจ๊ะ มา ดอกอย่างงามเลยพี่น้อง ไป ลุ้นกันต่อ ตะกร้า ลุ้นกันต่อเด้อพี่น้อง ไปไป ย่างลงข้างล่างแล้วจ้ะ ตอนพี่น้อง เฮาก็ย่างมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะจ้าพี่น้อง มาเมื่อย สงสัยยังบ่ทันได้ออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเมือกลับบ้าน เบิ่งบรรยากาศแล้วจ้ะ ปวดขาแล้วจ้ะ เดี๋ยวมันออกหลายๆ เดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่เด้อพี่น้อง โอ้ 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 พี่น้องเห็นหยังบ่จ้า ว่าสิกลับบ้านแน่ กลับบ่ได้กลับแล้ว เบิ่งหยังบ่จ้า เห็นหยังบ่จ้า นำกันบ่จ้าพี่น้อง มา มา เห็ดเผิ้งขาว ตายแล้ว เห็ดเผิ้งขาว พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่ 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 เผิ้งขาวนำกัน ป๊าด เห็ดเผิ้งขาวดอกแรกของปีเลยพี่น้อง โอ้ นางเอกของคลิปนี่ สงสัยสิได้ดอกเดียว นี่ดอกเดียว คือกล้าออกมาดอกเดียวว่า บ่มีหมู่อีกบ่ เดี๋ยวหากันเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผิ้งขาวเด้อจ้า เนี่ยเห็นได้แล้วจ้ะ พี่น้อง จะกลับบ้านแล้วจ้า มันกัดไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาว ญาติโตทากอีกต่างหาก เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะ ไป เดี๋ยวมาตัดขา ให้มันแดด เดี๋ยวย่างหาเลาะเลาะ มีดอกเดียวบ่แถวนี้ เห็ดเผิ้งขาวนี่เด้อจ้ะ ถ้ามันออก ออกหลายคักเด้อป่านี่พี่น้อง เราสิกลับบ้านแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อแน่เด้อจ้า จ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวติดต่อคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า โอ้ย แมงวัน เบิ่งบรรยากาศจ้ะ ติดตามกันเด้อจ้า คลิปต่อไปเรื่อยๆ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าพี่น้อง มักบ่มักก็กดให้โลดเด้อจ้า พี่น้อง